Turn to page 394.
ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่หลายคนจับตากันทั่วโลกเลยทีเดียวกับหนังเรื่อง Harry Potter and the Prisoner of Azkaban ภาพยนตร์ชุด Harry Potter นั้นเดินทางมาถึงภาคที่ 3
Sirius Black has escaped from Azkaban prison. He's a murderer.
โดยนักแสดงนำทุกคนเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว จากภาคนี้ถือว่าหนังได้ดำเนินต่อไปในเชิงของหนังวัยรุ่น ไม่มีแววความเป็นหนังเด็กใสๆอีกต่อไป ภาพยนตร์ได้เล่าถึงแฮร์รี่ พอตเตอร์ที่ต้องใช้ชีวิตช่วงซัมเมอร์กับครอบครัวของวิสลีย์ ที่เป็นครอบครัวที่แสนน่าเบื่อของเขา และความเลวร้ายก็ทวีมากขึ้นอีก เมื่อป้ามาร์ท พี่สาวของลุงเวอร์นอนได้มาเยี่ยมบ้าน
It is not in the nature of a Dementor to be forgiving.
แล้วพูดจาเหยียดหยามแฮร์รี่จนแฮร์รี่นั้นทนไม่ไหวเลยเสกให้ป้ามาร์ทพองลมลอยขึ้นไปบนฟ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ และเมื่อได้สติแฮร์รี่ก็นึกขึ้นได้ว่าการใช้เวทมนต์นอกโรงเรียนนั้นถือเป็นความผิดร้ายแรง ดังนั้นจึงได้ออกจากบ้านและได้ขึ้นรถเมล์อัศวินราตรี ที่โฉบมารับเขาเพื่อไปส่งยังร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งร้านแห่งนี้ทำให้แฮร์รี่ได้พบกับรัฐมนตรีแห่งกระทรวงเวทมนต์นั่นก็คือคอร์เนลิส ฟัดและพบเรื่องน่าประหลาดใจที่เขายังไม่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนฮอกวอตส์และยืนยันว่าจะได้กลับไปเรียนอย่างแน่นอน ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่น่าพลาดกับ Harry Potter and the Prisoner of Azkaban